สวัสดีครับมาพบกับผมอิเล็กทรอนิกส์คนเมืองนะครับ วันนี้จะพามาดูชุด คาราโอเกะหรือว่าชุดเสียง ในห้องประชุมนะครับผม ตัวนี้นะครับ การใช้งานนะครับก็มีไม่ยากนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ก็เปิดตัวนี้ก่อนนะครับ เสียงก็จะเข้าจากตัวรับไมค์ลอยนะครับ นี่นะครับ เปิดสวิตช์ไมค์ลอยนะครับ อันนี้เราตั้งไว้แล้วนะครับ ไว้บ่าย 3นะครับผมเปิดสวิตช์กดปุ่มสีแดงนะครับ ไฟแดงก็จะติดนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บนะครับ มาเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์แอมนะครับไอสวิตช์มิกเซอร์นะครับ แล้วก็มาเปิดปุ่มสวิตช์แอมตัวนี้นะครับ ปุ่มแดงนะครับ ไฟก็จะติดนะครับ ในการเปิดก็จะเปิดประมาณนี้นะครับ ไล่จากบนสุดนะครับ จากไมค์ลอย มิกเซอร์นะครับ แล้วก็แอมนะครับ เวลาปิดนะครับ ก็ปิดจากแอมนะครับ ไล่ขึ้นมานะครับ ตัวสีดำนะครับ ปิดแอม ปิด ตัว mix แล้วก็ปิด ไมค์ลอยนะครับผม ปุ่มใช้งานนะครับก็จะมีอยู่ ง่ายๆนะครับไมค์นะครับ ตัวนี้เราเสียบ channel ที่1นะครับ เราก็ขึ้นลูกสไลด์นะครับ channel ที่1นะครับ ขึ้นไปประมาณเลข 9 เลข 8 นะครับ ส่วนเสียงตัวนี้ผมตั้งไปแล้วนะครับ จูนไว้แล้วนะครับ ที่เสียงดีที่สุดนะครับ นี่อันนี้คือ ไมค์แต่ละตัวจะปรับไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้ไมค์ลอยนะครับ ส่วนถ้ามีไมค์สายก็เสียบเบอร์ 2 3 4 ได้นะครับ ส่วนสายเสียงนะครับที่เข้ามานะครับ AUX 1 กับ 2 มาจากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ มาจากโน้ตบุ๊กก็ได้ อันนี้ผมเสียบเข้าจากมือถือนะครับ แล้วก็ลูกสไลด์ 78 นะครับ ที่นี้ใช้ 78 เปิดมือถือนะครับ แล้วก็ HF ก็คือความถี่สูงก็คือเสียงแหลม LF ก็คือความถี่ต่ำคือเสียงทุ้มนะครับ จะมีเลเวลบอกเสียงครับเวลาเราพูดนะครับ จะมีสเกลขึ้นแบบนี้นะครับ ส่วน Master LR นะครับ ก็ เป็นเสียงด้านซ้ายกับด้านขวานะครับผม เสียงลำโพงมี 2 ตัวนะครับ ซ้ายกับขวานะครับ แค่นี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นปุ่ม Echo ถ้าอยากจะได้เสียง Echo ก็เร่งบิด Volume Echo ขึ้นนะครับ Reverb ก็เป็นเสียงกังวานนะครับฮัลโหลโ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 ลอะไรแบบนี้นะครับ ส่วน Time ก็คือเป็นเสียงปลายเสียงนะครับ จะให้หยุดที่เท่าไหร่นะครับ ฟังก์ชันนี้ผมจูนไว้ประมาณนี้ แต่ถ้าร้องคาราโอเกะแล้วก็บิด Echo ขึ้น ประมาณเลข 5 นะครับ Reverb เลข 5 นะครับ ประมาณนี้ ส่วน i headphone นี้ตัวนี้ถ้าเรากดปุ๊บมันจะเงียบนะครับ เดี๋ยวลอยดูนะครับ เนี่ยเสียงไม่ออกแล้วนะครับเนี่ยเสียงไม่ออกลำโพงแล้ว มันจะออกหูฟังแทน เราไม่ต้องไปกด นี่ไม่ต้องกดมันนะครับ ส่วนสาย output นะครับ ก็สีดำกับสีแดง output เช่น output 1นะครับ ผมก็มาต่อเข้ากับตัวนี้ ด้านหลังนี้ก็มีสีดำกับไอสีขาวกับสีแดงอยู่ แค่นี้นะครับ ส่วนสายลำโพงนะครับ ก็จะมีลำโพงอยู่ 4 ตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านขวากับด้านซ้ายเป็นคู่หลังนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่หน้าตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ ต่อประมาณนี้นะครับ นี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ นี่เรามีอะแดปเตอร์ให้นะครับเวลาร้องนะครับ ก็เปิดเพลงเลยนะครับ แล้วก็ค่อยเร่งสไลด์ขึ้น นี่นะครับไมค์มันหอนครับ อย่าเอาไมค์ไว้หน้าตู้ลำโพงนะครับ มันจะหอนแบบนี้นะครับ ทดสอบ 1 2 3โหลด 1 2 3 4 เวลาพูดเอาไมค์ออกจากห่างจากปากประมาณ 1 กำมือนะครับผม ก่อนนั้นเคยมีมาลีนั่งอู้กับอ้าย นี่นะครับ เดี๋ยวนี้นงเยา แม่เงาบ่เหลือเอาไว้ มาลีไปมีแฟนใหม่ ทิ้งอ้ายให้เหงาเศร้าสวง พอกวางพะเยาเศร้าใจนักหนา เมื่อน้องจากลา น้ำตาอ้ายรินไหลร่วง โทมาลี คนดีบ่น่าหลอกลวง น้องเอ๋ยบ่เคยเป็นห่วง ไปควงคนอื่นจืนใจ กึดดีแล้วหรือหนีไปบางกอก ลักคนบ้านนอก มันโดนข่มหอกแต่งกาย เอาตัวอี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเพลินนะครับ โอ้ ห้องเพลินเลย